สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ เชื่อว่าปัญหาผมแห้งผมลีบแบนเนี่ยเป็นปัญหากวนใจสำหรับสาวๆหลายๆคนใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยลิลลี่ก็เลยอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ โดฟ Volume Nourishment นะคะ ซึ่งตัวลิลลี่เองเนี่ยใช้หมดไปแบบเยอะมากอะ่ะ อันนี้ก็คือหมดแล้ว นี่ก็คือหมดแล้ว อันนี้ก็หมดแล้ว ลิลลี่ใช้หมดไปเยอะมาก ซึ่งทางโดฟเนี่ยเขาบอกว่าสามารถแก้ไขปัญหาผมแห้งและผมลีบแบน ช่วยเพิ่ม volume ให้กับเส้นผมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ โดฟ วอลุ่ม นอริชเม้นท์ จะประกอบไปด้วยแชมพูสูตรเจลสีฟ้าใส คอนดิชเนอร์สูตรที่เบาสบายขึ้น และ Root Lift Spray ที่ช่วยเพิ่ม volume ให้กับโคนผมโดยทันทีค่ะ ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Oxyfusion คือมีส่วนผสมที่เป็นออกซิเจน จึงให้การบำรุงที่ไม่หนักหัวนะคะ รู้สึกเบาสบายเหมือนเส้นผมได้เติมออกซิเจนเลย กลิ่นก็จะออกแนวสดชื่น สดชื่นนะคะ เป็นเหมือน fruity ผสม floral ประมาณดอกมะลิ ดอกพีโอนี่ค่ะ กลิ่นก็หอมติดทนดีอีกด้วยค่ะ
ทีนี้นะคะเราจะทำการพิสูจน์นะคะ ผลิตภัณฑ์ โดฟ Volume Nourishment โดย Lily นะคะจะทำการพิสูจน์กับแปรงขนสังเคราะห์นะคะ ที่มีลักษณะเหมือนกัน ฝั่งหนึ่งนะลิลลี่จะใช้ผลิตภัณฑ์ โดฟ Volume Nourishment ส่วนอีกฝั่งหนึ่งลิลลี่จะใช้แชมพูธรรมดานะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นฝั่งที่ลิลลี่ใช้ โดฟ Volume Nourishment นะคะ เป็นแชมพูบีบผสมน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ซักกับแปรงนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยลิลลี่จะใช้เป็นแชมพูธรรมดานะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูกันเลยค่ะ ว่าหลังจากที่แปรงแห้งแล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าฝั่งขวาที่ใช้แชมพูปกติเนี่ยมีความลีบแบนมากกว่านะคะ ฝั่งที่ใช้ โดฟ Volume Nourishment ซึ่งตัวแปรงที่ใช้ โดฟ Volume Nourishment เนี่ยมีความฟูมากกว่า แล้วก็มีความคืนรูปได้ดี ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะมีความลีบแบนนะคะ ก็จะทำให้พิสูจน์ให้เห็นได้แล้วว่า โดฟ Volume Nourishment สามารถช่วยแก้ไขปัญหาผมแห้งและผมลีบแบนได้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบกดปิดวิดีโอกันนะคะสาวๆ เพราะว่าทางโดฟเนี่ยเขาอยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ โดฟ Volume Nourishment ทั้งแชมพูและครีมนวด สาวๆนะคะ สามารถกดเข้าไปในลิงก์ข้างใต้นี้นะคะ เพื่อไปรับขนาดทดลองได้ฟรีค่ะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆที่มีปัญหาผมลีบแบนทุกๆการแชร์นะคะ จะทำให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคถังออกซิเจนให้โรงพยาบาลจุฬานอกจากที่จะสวยแล้วผมงามแล้วยังจะได้บุญกันทั่วหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะลิลลี่จะขึ้นลิงก์ไว้ใน description box ด้วยนะคะ เข้าไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาผมแห้งและลีบแบนแบบลิลลี่นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย